สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้พฤติกรรมของตัวเองครับ เป็นสิ่งที่บอกได้เลยว่าควรเรียนรู้ไว้อย่างยิ่ง เพราะคนวันนี้มักมองไม่ค่อยเห็นตัวเองสักเท่าไหร่ มาดูพฤติกรรมครับทำไมอาจารย์ท้อถึงพูดเช่นนี้อย่าเพิ่งใจร้อนนะอย่าเพิ่งโกรธนะฮะเพราะคนวันนี้เป็นคนที่ค่อนข้างตรงนะห้วนๆสังเกตง่ายๆครับ มองจากตัวเองฮะเป็นคนที่บอกได้เลยว่าเสียงมาก่อนนะเพราะคนวันนี้เป็นคนตรง ไม่อ้อมค้อมห้าวห้าวลุยๆครับ ตรงไปตรงมาครับ และไม่ชอบ ยุ่งวุ่นวายกับใครมากมาย นะพูดจาห้าวๆเสียงดังๆครับฉะฉาน นะถามว่านิ่มนวลไหมก็คือเขาเป็นคนที่แข็งแรงจากภายใน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปง้อคน คนวันนี้ทั้งหญิงและชาย ไม่ชอบง้อคน สบายๆครับ ใช้ชีวิตตามสัจธรรมของตัวเอง นะฮะขึ้นอยู่กับวันเดือนปีเกิดด้วยนะครับ เพราะคนวันนี้ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร ถามว่าคนวันเสาร์รักสวยรักงามไหม ตามวัยที่เกิดเลย นะทั้งหญิงและชายเป็นคนที่บอกได้เลยว่า รูปร่างสันทัดดีสะอกสะองมีเสน่ห์คนวันนี้นะครับ นะฮะสิ่งที่สำคัญสำหรับคนวันเสาร์เป็นคนที่รับประทานง่ายครับไม่ยึดติดแล้วก็เหนี่ยวรั้งกับสิ่งใดมากมายนะ แต่มีอยู่ประเด็นเดียวครับสังเกตได้ง่ายสำหรับคนวันเสาร์ครับเป็นคนที่ชอบรับประทานอาหารที่เป็นก้างๆน้ำหนามรสขมๆนะฮะชอบทานพวกปลา เห็นไหมฮะพวกก้างๆนะรสขมๆพวกผักอย่างเงี้ยได้ครับ นะฮะเราไม่ยึดติดครับ ไม่ชอบง้อคนย้ำเลยนะฮะเพราะฉะนั้นจะคบคนวันเสาร์เนี่ยหรือตัวเองเกิดในวันเสาร์ นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็อย่าตรงเกินไปฮะ แล้วก็อย่าเก็บตัวมากจนเกินไป นะเพราะคนวันนี้รักธรรมชาติน่าดูเลยครับไม่สุงสิงยุ่งกับใครสังเกตได้ง่ายฮะคนวันเสาร์มีอะไรเป็นส่วนตัวนะมักจะเป็นเจ้าของธุรกิจ นะไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครมากมายนะ create งานแล้วก็สิ่งที่สำคัญคนวันนี้มักเป็นผู้บริหาร ในระดับที่สูงๆเลยทีเดียวเชียวนะครับ เอาละฮะที่ที่สำคัญของคนวันเสาร์เลยนะครับคนวันเสาร์ครับอยู่ที่ทิศนี้ครับ ตะวันตกเฉียงใต้ครับ เสน่ห์ ทิศนี้เกี่ยวกับแต่ว่ากันไปหลักวิชาการฮวงจุ้ยเขาเป็นมุมแห่งความรักเพราะคนวันนี้ไม่ชอบง้อคนมักมีปัญหาในเรื่องของความรักอยู่เสมอๆนะฮะเพราะไม่ชอบง้อคนใครที่ไม่รู้จักเอาอกเอาใจคนวันนี้มักไม่ค่อยชอบไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงอะไรมากมายไม่ต้องมาต่อปากต่อคำฮะง่ายๆสบายๆครับนี่คือพฤติกรรมของคนวันเสาร์ นะฮะแล้วทิศที่สำคัญตกเฉียงใต้ โรคที่ควรระมัดระวังให้ดี นะฮะตั้งแต่วัยตั้งแต่เกิดจนถึง65ปีนะเอ็นข้อต่อครับกระดูกกระเดี่ยวต่างๆต้องระมัดระวังฮะเพราะว่าท่านเกิดมาแคลเซียมนะฮะมันไม่ค่อยไปเสริมกระดูกสักเท่าไหร่เพราะตำแหน่งของดาวเสาร์ที่โคจรมาที่ดาวโลก นะฮะอยู่ในระยะที่บอกได้เลยมัน ส่งผลให้เด็กที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยมีปัญหาเรื่องกระดูกเรื่องแคลเซียมต้องเสริมนิดหนึ่งนะครับอย่ารับประทานปลาซะเป็นส่วนใหญ่เพราะแคลเซียมเนี่ยส่วนใหญ่เราหาอาหารเสริมไปบ้าง นะฮะแล้วตามกันต่อครับ ผมว่าไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบใจกดไลค์แชร์ต่อครับเพราะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่ถวายปีจนถึง65 ปีคนวันเสาร์เกิดอะไรขึ้นอย่าพลาดในช่วงหน้าเด็ดขาดสำหรับคนที่เกิดตั้งแต่ 14 จนถึง 65 ปีครับสำหรับช่วงนี้ สวัสดีครับ